สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้ามีวิธีการเก็บต้นหอมให้สดและใหม่ และอยู่ได้นานมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือต้นหอมที่ดิฉันเพิ่งซื้อมาค่ะ และดิฉันได้นำต้นหอมไปล้างน้ำให้สะอาดแล้ว ต่อมาดิฉันใช้กรรไกรเพื่อตัดยางออกค่ะ เมื่อตัดยางออกทิ้งไปแล้วต้นหอมยังมีสิ่งสกปรกติดหลงเหลืออยู่ดิฉันจึงนำต้นหอมไปล้างน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อมาดิฉันนำต้นหอมที่ล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วใส่ขวด ตามตัวอย่างในวิดีโอนะคะ ดิฉันนำต้นหอมใส่ขวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดิฉันใส่น้ำตามลงไปค่ะ ดับน้ำที่ดิฉันใส่ลงไปในขวด ดิฉันใส่แค่ให้ท่วมรากของต้นหอมเท่านั้นค่ะ สังเกตดูค่ะ วิธีเก็บต้นหอมให้สดและใหม่และอยู่ได้นานสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ